วันนี้วันที่ 6ครับติดตั้ง submerse นะจบครับกำแพงเพชรครับ ที่ 6 พฤษภาคม 2565ครับนี่ฮะมาติดตั้ง submerse จบครับ
บ้านบึงเสือเต้นครับ
บึงเสือเต้น เจ้าภาพเป็นไงครับเจ้าภาพ
ถ้าแรงกว่านี้ต้องพญานาคแล้วครับ
พญานาค <laughs> วันเจ้าภาพบอกตอนแรกวันนี้ต้องพญานาคแล้วครับ การนี้ใช้เพื่อร่ำรวยร่ำรวยฮะ รับประกันคุณภาพฮะทีมงานติดตั้ง submerse นั่งแล้วสบายแล้ว นะฮะน้ำฮะ สบายสบายฮะ ในกรณีถ้าน้ำไม่พอมันจะหายไป1 นาทีฮะหรือ2 นาทีมันถึงจะออก นั่นคือน้ำหมดต้องต่อแป๊บลงครับแล้วก็โทรเรียกช่างก็ได้เดี๋ยวมาวิ่งให้มาให้ มากลางวันไม่มาก็กลางคืนก็ได้เตรียมเหล้าไว้ <laughs> อันนี้ฮะช่างครับ
รับประกันยันไหนครับเนี่ย
รับประกันชั่วตลอดชีพฮะ
ตลอดชีพ
ชีพผมพอนะ
ที่ข้าง
<laughs> อย่าเอาชั่วลูกชั่วหลานเลย <laughs> แต่น้ำหมดรับประกันตลอดชีพครับ <laughs> ตลอดชีพช่างพอนะครับเนี่ยช่างฮะ รับประกันคุณภาพฮะอย่างเงี้ย100% 100%รับรวยรับ